อุ้ย ได้คูณเพิ่มนะคะ scatter ก็เพิ่มถือว่าดีนะ ยังโหดยังโหดอยู่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้จะมารีวิวเกมความรุ่งเรืองแบบทิศตะวันออกนะเป็นเกมของค่าย PG Slot นะคะนานๆจะเล่นทีท่านผู้ชมมันไม่ค่อยจะแตกสักเท่าไหร่นะคะมาเดี๋ยวเราจะมาลองด้วยทุนหลักร้อยดูนะคะก็คือทุน500 บาทนั่นแหละใครที่อยากจะเล่นดูนะคะก็มาลองดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้หรือเสียงไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูเนาะก็เด็กอายุต่ำกว่า18นะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะก็มาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะตอนนี้นะคะก็มีสูตรนะคะเพื่อนนะ สูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มวรธรรมให้เข้าร่วมเลยนะกลุ่มเนี่ย ก็อยากจะรับสูตรไปใช้ดูหรืออยากจะเข้ากลุ่มก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยดีกว่ามาดูกันนะคะว่าจะรอดไหมเว้ยท่านผู้ชมทำไมมันคันจมูกวะ มา วันนี้ทุน500 bet ขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่4บาทสูงสุดถึง400บาทขอเล่น bet 20แล้วกันมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลของเกมนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ scatter แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยเสียงอาจจะแหบๆนิดนึงเด้อพี่น้องอายาวากันเด้อตั้งใจสิมารีวิวให้เบิ่งเลยเด้นี่นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยนะคะก็มี Y มีอะไรมีกรอบเงินกรอบทองอะไรประมาณนี้มีคูณ scatter มีในคูณอะไรประมาณนี้ซื้อ feature ได้แล้วเดินจากซ้ายไปขวานะคะ มันดีตรงนี้ก็คือตัวคูณอ่ะมันอยู่กับ scatter นะคะ มาดูดิ จะเป็นยังไง24 บาท ยังไง อุ้ย scatter เริ่มมาแล้ว2ตัว Y เริ่มแตก Y เริ่มแตก โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง scatter เขาแล้ว120อุ้ย เข้าอีก1ตัวเป็น5ได้คูณ10แล้ว โอ้ แตกอย่างหนักอยู่นะ692โอ้โหมา ได้กี่ scatter 10หมุนฟรีบาซ่านไป มาดูนะว่าเข้าในรอบ free game เนี่ยมันจะแตกหนักหรือเปล่า72โอ้72ก็แตกน้อยอยู่อ่ะ อย่างโหด โหดตรงที่มันแตกน้อยนี่แหละ ไม่สระบึมบึมบั่มเลย หุย ได้คูณเพิ่มนะคะ scatter ก็เพิ่มถือว่าดีนะ ยังโหดยังโหดอยู่ พอไปได้นะไม่น่าจะเกลือหรอก ยังไงโอ้โห192โอ้ย ยังไงต่อโอ้โห480โหดอยู่นะคะ1,440มาอีก6รอบ รู้สึกว่าตามันสิเบอร์ไปแล้วพี่น้อง มันแตกดีจนแบบไม่หมดคำจะพูดอะ โอ้ยคูณ16ละเด้อ สปินก็มาบ่อยๆมันก็ดี ให้มาแบบนี้มันก็ดี แต่ก็แตกหนักๆหน่อยก็ได้ 1,400โอ้โห 3,600มาอีก6รอบเมื่อมันได้บ่อยๆเลยอะสปินได้อย่างเดียวเลยอะ ไม่ไปไหนหรอกสปินเพิ่มอยู่อย่างเดียวนี่แหละ ยังไง โอ้โห576 576มาสปินสุดท้ายยังไง พอ เงินรางวัลรวม 6,844 นะคะเดี๋ยววันนี้พอก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าใครที่อยากจะลองก็มาลองดูได้นะท่านผู้ชมก็ขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย